เสียมอส เสียมอสสายโชว์ คืนเลิกเออกันดึก <laughs> เลิกโอกันดึก สายแตกมั่งบุงกีฉีกมั่งเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เสียมอสสายโชว์ เอ้ามาเขาด้วยไงเนี่ย นี่ฮะ
ไปคลิปไปคลิป
เปิดแล้วเปิดแต่ในรถแล้ว แคทครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็น ดีอ่ะแต่
ไอ้ DGC
DGC แต่แปะสติกเกอร์ดี โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง
มันบางหมดแล้ว
แต่เหล็กนี่มันบางแล้ว
แก้มันบางหมดแล้วนี่ก็บาง
พูดถึงนะเขาเดินอันนี้ตั้งแต่แรกถึงนี่มันก็ได้นะ อยู่ หมดแล้วหูเหอหมดแล้ว แม่ซินนี่เขาใส่กันอย่างนี้เนี่ย สูตรใหม่ หมดแล้วครับ เร็วลง เร็ว โงงานเยอะแน่เราวันเนี้ย ขายแตก แตกก็เมื่อคืน ไปดู ฉีกหมดเลย มันบางแล้วนะ แต่ว่า
ไอ้รอยเชื่อมมันหมดแล้วไงรอยเชื่อมมันหมดมีไปอยู่กับอะไรอ่ะ
รอยเชื่อมมันหมดไปแล้วด้วย ใช่
กดลงป่ะ
กด เดี๋ยวเขาเปลี่ยนลูกใหม่เดี๋ยวถอดเมื่อกี้ออก
เอาไหนอ่ะ เอาลูกใหม่ที่ไหน
โน่นกำลังทำอยู่ กำลังหลอมจากนิวยอร์กอยู่
ไอ้ลูกนั้นตอนนี้เขาบอกเขาทำให้ลูกพี่เขา
เดินหน้าหน่อย
นะ
เอาไหนเอาไหนเนี่ย
เอาโดนออกก่อน
ข้างหลังเหรอ
มันหมุนหลวมนะแต่มันไม่ออก
ไปไหนนี่เนี่ยมันคอดไหน เฮ้ยมึงเอารถคันนี้ออกไปไกลที่เนี่ย เออ นั่นคาเกียร์อีกดูเหอะ คันขโมยมั้ง นั่น โอ้โห
ติดผมก็ใส่ต้องมาแล้ว
โอ้โห เอาบุงกี่ดันเลย ถ้าไปลุยน้ำที่ไหนมา ออกฮะ มันคอดอยู่ต้องดันอันนี้หน่อยนะ
นั่นน่ะ
เอออันนี้ แต่วางลงหน่อย วางอันนี้ลงหน่อยวางเรือเอาขึ้นวะ เอาขึ้นวะ เอาขึ้นหน่อย ย้อนแสง เอาขึ้นเอาขึ้น อีกอีก อีก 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 พอ เอาไหม ไม่ไปวะ ข้างในมันแน่น
แต่มันหมุนได้นะ มันหมุนได้ มันไม่ออก
ขาดเหรอ เริ่มบรรเลง เสียมอสสายโชว์ อากาศมันหนาวอะเล่นไฟกันหน่อย
ตัดเลยก็ได้มั้ง
ตัดเลยเหล็กเยอะแยะ หาเหล็กให้มันใหญ่ๆหน่อย เหล็กอะไรมาเชื่อม ได้เปล่าไปเงี้ย เออ เฮ้ย
แต่เสร็จแล้วเราก็มาเหยียบมันต่อ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ